ครับสวัสดีครับ มาชมเจ้า v-cross ใหม่ล่าสุดครับ Isuzu v-cross ตัวนี้เป็นตัวแคปนะครับ มาจัด full set กันเลยครับ ลำนี้ก็ เป็นแฟน FC ทางสุพรรณบุรีนะครับ ได้ข่าวว่าเป็นนักแข่งด้วยครับเจ้านี้ <laughs> ก็ติดตามผลงานกันมาแล้วก็มาใช้บริการกันนะครับ แฟนพันธุ์แท้ครับทางสุพรรณบุรีครับ เป็นเจ้า Isuzu v-cross 4x4 ครับลำนี้ ใหม่ล่าสุด 2021 ครับ มาจัด full set กันเลยครับ ด้านหน้านี้ก็ เป็นกันชนหน้า hummer ครับ จัดเป็นไฟ LED นะฮะ ลงตัวสวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับกันชนรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในก็ซ่อน winch เป็น winch เชือกนะครับ เป็น winch เชือก ADM 12,000 ปอนด์นะครับนี่ฮะ ถือว่า จัดได้เต็มเซตเลยทีเดียวครับลำนี้นะครับ ก็โช้คอัพ เซตช่วงล่างก็เป็นงานของ Profender ครับนะฮะ Profender นะครับ เป็น monotube นะครับ ปีกนกปรับองศาของ Profender เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าลงตัวสวยงามนะครับ สปริงเขียวๆแบบนี้ก็นุ่มๆ ลึกบาดใจต้อง ยกให้ออสซี่ครับ ของเขานี่ นุ่มจริงฮะ ก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงเก็บงานนะครับ บันไดข้างก็เป็นบันไดข้างตะแกรงฉีกนะครับ ตรงนี้ฮะกำลังยังไม่ได้แกะนะครับ ใส่ไว้นะฮะ นี่ฮะช่างโจ้รูปหล่อว่าไงครับ
ครับ
เป็นยังไงครับปีใหม่โค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ครับผมโค้งสุดท้ายแล้วครับ
โค้งสุดท้ายแล้วช่างโจ้บอก นี่ฮะกันชน roll bar roll bar รุ่นนี้ก็เป็น hummer นะครับ นี่ฮะ สวยๆหล่อๆฮะ โช้คหลังนี่ก็เป็นไอ้ sub tank ปรับ8ของ Profender นะครับตัวนี้ เอาอยู่สบายๆครับสำหรับยก2นิ้วนะครับรุ่นนี้ ครับช่วงล่างยก2นิ้วนะครับยางก็ BF 265 7 56 ครับ รอเร้าใจอยู่แล้วฮะ BF แม็กก็เลือกเป็นงานของเรนโชครับ-0นะครับ ตอนนี้กำลังตกแต่งอยู่นะครับกำลัง เกือบใกล้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันชนท้ายนิดนึงฮะว่า เป็นยังไงฮะ
นายกวางอยู่แล้วเนี่ย
นี่ฮะ กันชนท้ายก็เลือกเป็นงานของ hummer เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ก็ ถือว่าหล่อเหลาลงตัวเลยทีเดียวครับสำหรับงาน hummer นะครับ ลำนี้ก็ถือว่าตกแต่งรอบนอกถือว่าจัดเป็นงานของแพงเลยฮะ <laughs> ไม่ได้แพงอย่างเดียวนะครับของ hummer ของเขานี่ก็แหมคุณภาพระดับส่งออกกันเลยทีเดียวครับ มาจากสุพรรณบุรีนะครับลำนี้ v-cross 4x4 ครับ diff lock 2021 ครับ อำเภอด่านช้างครับ เสี่ยบีนะครับ เสี่ยบีเจ้าของร้าน AB C-Pack นะครับวัสดุก่อสร้างนะครับ เด็ดพี่ของเรานี่เจ้านี้ก็ เคยรู้สึกว่าเคยเจอกันที่สนามแข่ง ไปแข่งรถนะครับของ CB ร้าน ABC Pack นะครับวัสดุก่อสร้างที่สุพรรณบุรีนะครับ ก็เคยลงแข่ง รถในแนวสไตล์ออฟโรดอยู่ที่บ่อพลอยนะครับ ก็ได้เคยเจอกันบ้างเหมือนกันนะครับ ผมเองนะครับ ปีนี้อาจจะได้เจอกันครับถ้า ไม่มีอะไรที่จะ โรคภัยไข้เจ็บ ก็คงจะได้มีการแข่งขัน กันที่บ่อพลอยเหมือนเดิมนะครับเป็นแข่งขันออฟโรดนะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักนะฮะ เสี่ยบีครับ ร้านวัสดุก่อสร้าง ABC Pack นะครับวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็ ในโซนทางสุพรรณบุรีด่านช้างนะครับ ก็สนใจ วัสดุก่อสร้าง คุณภาพนะครับก็เรียกใช้เรียกซื้อกันได้นะครับ ของเสี่ยบีนะครับ08064นะฮะ1766507นะครับ ก็ยินดี ต้อนรับลูกค้าทุกท่านเหมือนกันนะครับของเสี่ยบีฮะ ร้าน ABC Pack นะครับ บันไดข้างก็มานี่ฮะ ถือว่า กำลังติดตั้งนะครับเห็นอย่างนี้ฮะกำลังติดตั้งยังไม่ได้ฉีกกระดาษดีเท่าไหร่ นะครับ นี่ฮะ อุปกรณ์ต่างๆก็จะมีปีกนกสปริงโช้คอัพก็เข้าไปบ้างแล้วนะครับ ยางที่เราเห็นก็เป็นยาง 265 75 16 นะครับ ได้มุมมองระดับพอดิบพอดีนะครับนี่ฮะ ไปเลยฮะ ระดับด้านข้างถือว่ากำลังสวยนะฮะ แบบนี้พี่จ๋าของเราก็มา ไปไหนไปด้วยฮะ <laughs> เป็นไงครับช่างโลครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ช่างโรเบิร์ตครับ เนี่ยเป็นไงครับโค้งสุดท้ายปีใหม่ปีนี้ฮะ
ครับผมก็ โค้งท้ายปีใหม่ปีนี้ก็ลูกค้าก็ยังเอารถเข้ามาทำอยู่เรื่อยๆครับผม
ก็ เหนียวแน่นเหมือนเดิม
ครับผมยังนี่เหมือนเดิมครับผม ก็ เตรียมรถไว้สำหรับท่องเที่ยวปีใหม่ก็พอดีสำหรับช่วงนี้พอดีเลยครับผมครับผม
ครับก็ฝากอะไรกับลูกค้า ที่มาใช้บริการที่ร้านเราเป็นไงบ้างครับ
ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ว่าให้ความไว้วางใจกับทีมงาน NK 4x4 ครับผมก็ยินดีรับใช้บริการทุกท่านครับผมพยายามช่างทุกคนพยายามทำให้
เต็มที่
เต็มที่ที่สุดให้ถูกใจลูกค้ามากที่สุดครับผม
นี่ครับ อันนี้เสียง
ครับผม
จากช่างใหญ่ที่ NK 4x4 ของเรานะครับ
ครับผม
นี่ฮะ ก็ ให้กำลังใจลูกค้าทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ อ่ะเรามาดูอุปกรณ์ตกแต่งฮะทีนี้ว่าNK 4x4 พระนครศรีอยุธยาเรามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับเจ้าของนิดนึงครับเจ้าของรถคันเมื่อกี้นี้ฮะ V-Cross ลำงามคำเมื่อกี้นี้ฮะ ก็เดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้ฮะ อุปกรณ์ตกแต่งมากมายนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆสนใจอยากจะแต่งรถในแนว 4x4 4x2 ออฟโรดในสไตล์ cross นะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนสปริงกันแคร้ง ล้อยางนะครับอุปกรณ์กันชนหน้ากันชนหลังครบวงจรนะครับ นะฮะก็ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ปีใหม่ปีนี้ก็ ขอให้ เดินทางกันเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเสี่ยบีนะครับ สวัสดีครับพี่บีนี่ฮะนั่งอยู่นี่ฮะ
ครับ
ครับเป็นไงบ้างครับทางสุพรรณ
ก็ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มมีรายการแข่งกันแล้วครับ
อ๋อก็คือที่บ่อพลอยเหมือนเดิม
ครับผม
เห็นได้ข่าวว่าพี่บีนี่ก็ลงแข่งอยู่เรื่อย
ครับ
นะครับเป็นทีมของอะไรฮะ
อีซูซุสุพรรณครับ
ทีมออฟโรดสุพรรณใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ของเสี่ยบีนี่ในเล่นในรุ่นประมาณไหนฮะ
ตอนนี้ว่าจะลงสักเห็นเขาว่าจะลงทีมนะครับ
ลงเป็นรุ่นทีม
ประเภททีม แข่งทีมรุ่นทีมครับ
แข่งทีมนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าเสี่ยบีนี่ ในนามของออฟโรดสุพรรณบุรีด่านช้างใช่ไหม
ครับ
นะครับ ร้าน ABC Pack ใช่ไหมเสี่ยบี
ไม่ใช่ครับ
นะฮะ
เป็น เป็นอะไรเขาเรียกไง ของอีซูซุสุพรรณเลยครับอีซูซุสุพรรณเลย
อีซูซุสุพรรณเป็น
อ่าเอ่อ
ผู้ให้เขาเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์
ประมาณนั้นนะครับ
ในทีมของอีซูซุสุพรรณบุรี
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้อีซูซุสุพรรณบุรีรู้สึกจะเป็นสาขาเดียวกันกับเสี่ยโรจน์หรือเปล่า
ที่
ที
ตลาด่ช้างครับ
อ๋อคนละที่คนละที่นะ
เส เสียแจ๋อะไรพวกนี้ครับ
อ๋ออีซูซุส่งไปลงพูดง่าย
ครับ
โอ้โหนี่ต้องเล่นเป็นทีมกันเลยนะ
ครับ
ที่บ่อพลอยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอติดตามผลงานจากเสี่ยบีนะครับ
ครับ
ว่าจะเล่นรุ่นอะไรบ้างนะครับ
ครับ
แล้วเป็นไงครับวันนี้มา จัดเซ็ตชุดใหญ่กันเลยทีเดียว
ครับแต่ให้ลูกค้าครับ
นะครับ แต่งให้ลูกค้าใช่ไหมครับ
ครับผม
เอาเขาต้องการแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับลูกค้าต้องการแบบนี้
ครับ
ก็เลยพามาที่ NK 4x4 ครับ
ครับ ก็คือจัดแบบเต็มเซ็ตกันเลย
ครับ
เป็นไงครับ หุ่นทรงเห็นแล้วโอเคไหมครับ
ก็โอเคครับ เดี๋ยวต้องรอดูตอนเสร็จอีกทีครับ
รอดูตอนเสร็จอีกทีนะ เห็นบอกว่าติดตามทาง YouTube ดูอยู่เรื่อยฮะ
ครับครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นไงครับ ตัวจริงกับ งานจริงกับที่เห็นในโทรทัศน์ครับ
ก็เหมือนกันครับ <chuckles>
<laughs> ไม่มีตรงปกนะ
ครับตรงครับตรงปกครับ
ตรงปก ต้องขอขอบคุณเสี่ยบีนะครับ ที่ ติดตามแล้วก็ FC กันมาตลอดแล้วก็ มาใช้บริการกันทางร้านนะครับ
ครับผม
ก็ท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆว่าไงดีครับ
ฝากร้าน NK 4x4 การช่างด้วยนะครับ
ครับ
สนใจยกสูงก็มาที่ได้เลยครับ
ครับ มั่นใจได้เลยใช่ไหมพี่
ครับผม
โอเคครับเสี่ยบีครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ เสี่ยบีนะครับ มาตกแต่งรถ ให้ลูกค้าตามสั่งอยากได้แบบไหนสั่งแบบนั้นนะครับ เป็นเจ้าอีซูซุแล้วรู้สึกว่าปีนี้จะลงแข่งด้วยนะครับ ทีมงานอีซูซุด่านช้างนะครับ จะลงแข่งที่ บ่อพลอยงาน10เซียน
ครับผม
10เซียนประจันบานนะครับ เดี๋ยวได้เจอกับเสี่ยบีที่นั่นนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ 0863355209 ครับ ของเราก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียครับ ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็แวะจิบน้ำดื่มกาแฟครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ